แมวตัวนี้ก็อยู่มาได้ประมาณหกวันแล้วนะครับผม น้องน่าจะเดือนกว่าๆแล้วนะครับผม น้องตัวนี้ คุณแม่ตั้งชื่อให้ว่าน้องบุญหลงนะครับ กำลังน่ารักน่าซังเลยนะครับผม ตอนนั้นผมก็วันนั้นผมก็ไปหาหญ้าหาหญ้ามาให้กระรอกกินนะครับผมแล้วก็ได้ยินเสียงแมวร้อง ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นไทเกอร์ร้องนะครับ พอไปดูอีกทีนึงไม่ใช่ครับผมเป็นเป็นแมวน้อยตัวนี้เฉยครับ กำลังน่ารักครับ อยู่ที่เล้าไก่ครับผม ผมก็เลยสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงครับผม น้องน่าสงสารมากครับผม ดูเลยครับน่ารักน่าชังมากนะผม กำลังน่าเอ็นดูเลยนะครับ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ดู แล้วก็พัฒนาการของแมวให้ดูด้วยนะครับ ทุกคนว่า จะโตไปขนาดไหนนะครับ อีก สองสาม สัปดาห์ก็จะมาลงใหม่ให้ดูนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะมาลงเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้น้องก็ใหญ่มากแล้วนะครับผม ผมตั้งชื่อให้ว่าน้องกาฟิลนะครับ แต่คุณแม่ตั้งชื่อให้ว่าน้องบุญหลงนะครับ นี่ครับ